มันเป็นรอยของหินแยกนะครับ เหมือนกับคล้ายๆกับรอย หินแยกของแผ่นดินไหวเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ แต่ที่นี่ผมก็ไม่ทราบว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ เป็น รอยแยกนะครับของหินนะครับ แยกออกจากกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินไปดูนะครับว่ารอยหินแยกตรงนี้มันมันแยกไปถึงตรงไหนนะครับ คล้ายๆกับว่าเป็นแผ่นดินไหว ที่เราเคยเจอในข่าวที่ต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะครับ ตรงนี้อยู่ที่ ผาชื่นวาริน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เป็นรอยหินแยกนะครับ คุณผู้ชมนี่ แยกไปยาวเลยนะครับ ดูครับ โอ้โห แล้วก็ลึกด้วยนะครับ นี่ รอยหินแยกนะครับ ลึกมากนะครับ อืม นี่เขาทำสะพานไว้น่ากลัว นี่ครับคุณผู้ชมครับ โอ้ถ้าตกลงไปนี่ขึ้นไม่ได้เลยนะครับที่รอยหินแยก อืม อ่ะไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ